เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับ แอดเจด ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นมหาเทพ Tulen jungle กันให้ดูกันนะครับ โดยสำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ผมเอามาให้ดูว่า เฮ้ย roaming support ของเราเนี่ย เอ่อ คนที่เขาเลือกเนี่ยเขาเล่นเป็น Teeri นะครับ เอ่อ ตามสถานการณ์อย่างนี้นะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ คือมันจะต้องเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ได้เต็มที่นะครับ นะครับ แล้วก็พยายามแบบอย่าไปบูลลี่อะไรเขามากนะครับ เพราะว่าก็จริงๆแล้วอ่ะเขาจะหยิบ carry มาเป็น roaming support เนี่ย ผมก็จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะว่าอะไรมาก แต่ว่าก็ถ้าเกิดเขาพยายามเล่นเต็มที่นะ มันก็ก็น่าจะโอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราโดนเวทแดงเรียบร้อยละ เพราะเขาศัตรูเนี่ยเห็นเห็นว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเราเป็นเราแทบไม่มี roaming support เลยเนี่ยอ่าอันนี้ยังดีที่ยังฆ่ากลับมาได้นะครับอ่าโอเคยังดีที่ buff ของเรายังติดอยู่นะฮะโอเคตรงนี้เราก็พยายามฟาร์มพยายามเก็บพยายามทำแบบเอ่อ boost การเงินให้ได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าการเล่นเอ่อฟาร์มป่านะครับ มันจำเป็นจะต้องมีการ boost การเงินนิดนึงครับโอเคเนี่ยเราก็เดินเกมต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรากลายเป็น carry สอง คือถ้าเกิดเราสามารถยื้อได้จนถึง late game นะครับ ผมว่าเราค่อนข้างได้เปรียบนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้เปรียบอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าทีมเราเนี่ยมันไม่มีตัวเอ่อไม่มีตัว support ที่มันค่อนข้างโอเคเลยนะครับเอ่อจริงๆเนี่ยถ้าเกิดหยิบมาเป็นพวก support อย่างอลิสหรือแอนเนตเนี่ยผมว่ามันยังโซนโซนพื้นที่ได้อย่างดีนะครับ ดีดีมากเลยในระดับหนึ่ง แต่ว่าในเกมนี้นะครับ Teeri Teeri เนี่ยการโซนเนี่ยมันอาจจะทำได้แค่เช็คพุ่มนะครับ ใช้ ulti skill ulti ในการเช็คพุ่มว่าเอ้ยศัตรูอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้บ้างอ่าตอนนี้ carry เราโดนเล่นนะครับ โอเค เราก็พยายามทำหน้าที่เต็มที่นะครับอ่ะลุยต่อ ตอนนี้เรามีอันนี้ละ โอเค ตอนนี้ cooldown skill เราลดลงแล้วนะอ่า fight นี้ fight นี้นี่ถือว่าเสมอกันนะครับเดี๋ยวเรายิงไปก่อนนะครับ ยิงทำให้เอ่อทำให้ mage ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเจ็บอ่าตอนนี้โอ้โหโอเมนโอเมนมาโอเมนมานะครับโอ้เข้ามาเข้ามาล็อกเลยนะเนี่ย ล็อกมาก็ตายนะครับ โอเค เราเราต้องกล้าบวกกล้ากล้าบวกนิดนึงนะครับโอ้ยตอนนี้เขาเล่นลึกนะครับเขาเล่นลึกนะครับ เล่นลึกเล่นเล่นลึกมาก อันนี้เราจะตายไหมเอ้ยลบอ่าโอเคเขายังเขายังชั่วนะครับว่าตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟาร์มดูนิดนึงปึ๊บโอ้โหเฮ้ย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 ตายละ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 ผมเออ แทนที่จริงๆผมน่าจะกลับเนอะ เออ อันนี้พลาดนะครับ ถือว่าพลาดมาก ผมผมไม่คิดว่า จะโดน จะโดนโกเลมตีตาย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ จะได้จำจำไว้ว่าครั้งต่อไปเราจะ เราจะไม่เราจะไม่ทำท่านี้อีกแล้ว โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามโถมมาหนักนะครับ ยิ่งมีโอ้แต่ฆ่าโวขาดได้ แสดงว่าโวขาดเนี่ยเขา เขาเล่นโถมหนักเกินไปนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลุยต่อนะครับ ก็กลับมาฟาร์มต่อแต่จริงๆเนี่ยเออยอนน่าจะกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเลือดเหลือครึ่งหนึ่งละ เนี่ยเลือดเหลือนิดนึงเนี่ยผมว่าอ่านี่ลิงลิงมันมาปิดละ เอ๊ะเราต้องรีบไปช่วยเพื่อนนิดนึงนะครับ ตอนนี้เออเราต้องคอยดูหน่อยนะฮะ โอ้โห ปุ๊บโดนนิดนึง เอ๊ะมันศัตรูกำลังจะ ผมผมว่าโบขาดเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ คือถ้าผมเล่นโบขาดเนี่ย ผมจะไม่ได้เล่นท่านี้ ผมจะน่าจะลงลึกกว่านี้ เดี๋ยวไว้ว่าหลังเดี๋ยวผมลองเอาโวขาดกลับมาเล่นให้ดูดีกว่าฮะแต่ว่าจริงๆตัวมันไม่มันมันไม่ค่อยเก่งมากละ ผมว่า เป็นเป็นตัวที่แบบ เออเมื่อก่อนมันดีมาก เมื่อก่อนผมว่ามันเป็นตัวที่โคตรโกงเลย แต่เดี๋ยวนี้มันโดน nerf โดน nerf ความเร็วไว้นี่ผมว่ามัน มันค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาเดินเกมกันต่อนะครับ ตรงนี้โอ้โห โอ้ เดี๋ยวขอ warp กลับบ้านก่อนนะครับ อ่าซึ่งจริงๆเนี่ยเอฟเฟกต์ warp กลับบ้านนี่ทาง Garena น่าจะมีการแก้ bug เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราไปเดินเกมกันต่อนะครับ ยังดีนะครับที่ว่าเกมนี้เนี่ยเรามีเอ่อล็อกซี่นะครับ ซึ่งเป็นแท้งนะครับเอ่อน่าจะแบบคอยช่วยรับ damage ให้เราได้ในช่วงแบบเอ่อ late game ในระดับหนึ่งนะฮะ ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปช่วยล็อกซี่ก่อนช่วยได้ไหม โอ้ตายแล้ว <laughs> ล็อกซี่ตายนะครับล็อกซี่ตายอย่างนี้เนี่ยเราเราน่าจะลำบากนิดนึงนะครับโอเมนก็น่าจะกลับไปกลับบ้าน warp กลับบ้านหลังป้อมด้วยแหละเออเพราะว่าเลือดเหลือนิดเดียวนะครับโอเมนน่าจะรู้ว่าถ้าเกิดเจอเราเนี่ยเออเข้ามาแบบปิดปิดปิด damage นะครับใช้ ulti ทีเดียวเนี่ยน่าจะตาย อ่ะเดี๋ยวเราก็โอ้ลิงเห็นลิงนะครับเห็นลิงนะครับอยู่ตรงพุ่มลิงมันกะมาฟาดเต็มที่นะฮะเราก็อย่าเดินตามเกมมันนะครับเราต้องคุมเกมนิดนึง อ่ะตรงนี้เนี่ยเอ่อ ล็อกซี่นะครับ เจอกับอีกี้มาปุ๊บเดี๋ยวผมยิงไป บึ้มเรียบร้อยนะครับ shutdown ได้ โอเค สวยงามนะครับ สวยงามจังหวะนี้ จังหวะนี้ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ลิงตัวเดียวเนี่ยไม่น่าจะกันเราได้นะครับ มาแล้วตอนนี้มียอนมาด้วย โอเค ยิงลิงเจ็บนะครับ ลิงเจ็บ เจอ damage เวทเข้าไป เราก็ช่วยอ่ะช่วยยอนจัดการนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ Teeri roam ของเราอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ไปช่วยกับล็อกซี่ จริงๆ นี่คือมันหาทางรอดนี่หว่า เนี่ยผมยิง อ่ะ ผมยิงยอนไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ หลบเร็ว หลบเร็ว โอเค ยอนลูดโวขาตายคา ตาย ตายบนหลังม้าเลยนะฮะ อ่ะ ถือว่าโอเคนะครับ ค่อนข้างดี เกมเราก็ค่อนข้าง ตอนนี้เริ่มนำละ อ่ะ ตอนนี้เราเป็นสกอร์ สี่หนึ่งสี่ นะครับ อ่า สี่สองแปด ด้วยไหม <laughs> จริงๆมันไม่ควรจะตายด้วยซ้ำเนี่ย ไอ้ ไอ้จังหวะที่ตายสกอร์หนึ่งเนี่ย เจอโกเลมตบตาย <laughs> ไปเล่าให้ใครฟังคนอื่นเขาก็น่าจะขำนะฮะ เอ๊ะ ตอนนี้ลิงอยู่ประมาณพุ่มขวานะครับ เมื่อกี้ผมดู minimap อยู่แวบๆนะฮะ อ่ะ ก็เดินเกมต่อนะครับ อ่า โอเค อิกกี้อยู่ตรงนั้น มาเดี๋ยวเราขอฟาร์มนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีแบบจังหวะที่มาบวกนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ พยายาม boost การเงินของเราให้ให้ได้มากๆนะฮะ แล้วก็พยายามหาจังหวะไปเติมเลนกับเพื่อนให้ได้เร็วๆนะครับ เอ๊ะ โอ้ย ตรงนี้โวขาดมานะครับ เดี๋ยวเราต้องหลบนิดนึง ตอนนี้โวขาดเอามาเล่นเป็น jungle มันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะ แต่ผมว่ามันก็เล่นได้แหละ โอ้โห เราตายไหมตายไหม เจอค่า แต่ว่าเราก็แลกกับแลกแลกมากับโวขาดศัตรูได้นะครับ เพื่อนเราน่าจะมาเติมกันทัน เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ รอเกิด ยี่สิบ วินะฮะ เอตอนนี้ตีลี่ตีลี่ใช้ โอ้ ลิงโผล่มาละ โอ้โผล่มานะ โผล่มา อือหือ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว ฆ่าลิงได้ไหมฆ่าลิงได้ไหม โอเค ฆ่าแวนได้นะครับ อ่ะ ตีลี่น่าจะตายนะครับ โอ้แต่แต่ยอนเราก็ตายด้วย อืม คือแนวหลังเราเละเทะนะครับ มันไม่มีใครสามารถกันได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย offlane เราทำหน้าที่ได้ดีนะครับ คือแบบไปคอยกันเลนอยู่นะ อันนี้อันนี้เป็นหน้าที่ที่สมควรทำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคนคอยดันเลนเนี่ย เดี๋ยวมันจะมันจะแบบเกมมันจะเดินไม่ได้นะฮะ เฮ้ยผมขอเปลี่ยน set item นิดนึงนะ เป็น set item อ่า late game นะครับ ช่วงกลางเกมถึง late game ต้องเปลี่ยนนะฮะ โอเค ตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวผมขอไปเอา object นิดนึงนะฮะ นะเดี๋ยว object อ่าตีตีรัวๆมาต้องรีบเก็บ object นะครับ แต่ว่าตรงกลางก็ต้องมีคนดูนะ ยอนน่าจะกันได้ ยอนน่าจะกันได้อยู่โอ้ยแต่โหเจอล้อม เจอล้อมหนักเลย โอ้ตายละตายละ ยังไงกลางก็แตกแน่ๆนะฮะ โอ้ กลางแตกแน่ๆแต่ตอนนี้เลือดเรายังไม่ค่อยพร้อมนะฮะ แล้ว เพื่อนเราไปบวกกันละ โอเค มา โอ้ยลิงอยู่ข้างล่างนะครับลิงอยู่ข้างล่างพยายามไล่ลิเลียน่าอยู่ เราพยายามยิงหาลิงนะครับโอเค พยายามตอดให้ศัตรูเนี่ยเจ็บมากที่สุดนะครับ เพื่อนเราจะได้รอด โอเคสถานการณ์เกมก็ ค่อนข้างดีนะครับ เออจริงๆถามว่าดีไหมก็ก็ยังไม่ได้ดีมากแต่ว่าไม่แย่ถือว่าอาจจะนำอยู่นิดนึงนะฮะ เราก็คอยเช็คพุ่มให้ Teeri ด้วยนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราต้องพยายามหลบลิงหน่อยนะ เพราะว่าลิงเนี่ยค่อนข้างมีปัญหากับ carry ของเรานะครับ คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าเกิดโถมทั้งลิงทั้งโวขาดมาเนี่ย ค่อนข้างหนักนะฮะ หนักมากเลย โอเคตอนนี้ไม่มีอะไรดักไปก็ไม่ประโยชน์นะครับผมขอไป ฟาร์มต่อก่อน ตีลี่จะตีทำไมเอ่ย ตีไปไม่ประโยชน์นะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ทำเลนนิดนึง โอ้มีวายมานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเก็บ stack นิดนึง โอ้โหมายิงไปเปี้ยงโอ้โหผมยิงเร็วไปนิดนึง งั้นป่านนี้โวขาดตายไปแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจำแล้วก็เอามาปรับใช้นิดนึงนะฮะ คือจะจังหวะที่โวขาดเป็นอมตะเนี่ยเราจะแบบ เราจะเร็วไปก็ไม่ดีจะช้าไปก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิด เออเร็วไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบจังหวะเมื่อกี้นะครับศัตรูมันจะยังติดอมตะอยู่ถ้าเกิดช้าไปเนี่ยระยะมันก็จะไม่ได้โอ้โหจังหวะนี้ผมน่าจะแพ้ โอ้ยผมแพ้โอเมนผมไม่น่าไป ระยะใกล้กับมันเลย เกมเริ่ม โอ้โหตอนนี้เกมเราตามแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราต้องสู้ๆนะครับคือ ไม่ว่าฝั่งเราจะเลือกมายังไง หรือเกมมันจะดูแย่ขนาดไหนนะครับผมว่ามันมีโอกาส พลิกกลับมาชนะได้เสมอนะครับถ้าเกิดเรามีสติแล้วก็ใจเย็นๆนะครับ <coughs> เกมเรามันสามารถพลิกได้เสมอนะครับตราบใดที่ เรายังสู้ไม่ถอย ยังไงเราก็มีโอกาสชนะได้ตลอดเวลานะครับ คือการในช่วง late game เนี่ยถ้าเกิดมีการพลิก fight แค่ครั้งเดียวเนี่ย เราสามารถจบบ้านได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เอ่อคือขอแค่ทั้งเพื่อนเราทั้งทีมเราเนี่ย เอ่อยอมสู้นะครับแล้วก็แบบไม่ยอมไม่ย่อท้อนะครับไม่ยอมแพ้ต่อ ต่อสถานการณ์ต่างๆเนี่ยผมรับรองว่าชนะแน่นอนนะครับ แต่ถามว่าแน่นอนก็ก็ไม่ได้แน่นอนขนาดนั้น แต่ว่ามันมีโอกาสชนะได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราเสียป้อมนะครับ เสียป้อมไปเยอะเลย ตอนนี้เกือบเหลือชั้นในละเอ่อเกมเราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเราขึ้นบ้านแทบไม่ค่อยได้เลยโอ้โห จะล็อกไหมเนี่ย โอเมน เดี๋ยวมีศัตรูจะมาปิดไหมเอ่ย โอเค ตอนนี้เราได้คาถาดูดเลือดแล้วนะฮะ ลุยต่อนะครับ ลุยต่อ แล้วก็ stack ของ item ป่าเรากำลังจะเต็มนะครับกำลังจะเต็ม สามสิบ เพราะฉะนั้น damage เราน่าจะเพิ่มได้เต็มที่นะฮะ โอเค ครบละ สามสิบ โอเค ย้อนย้อนค่าอันนี้ได้นะครับ solo queue เลย อย่าย้อนค่าโอเมนได้นะครับ ในช่วงท้ายเกมนี้เราต้องพึ่ง damage ยอนนิดนึงนะครับ จริงๆทั้งยอนทั้ง Teeri เนี่ยเป็นตัวที่ damage แรงมากนะครับ ในช่วงท้ายเกม ขอแค่อย่ายอมแพ้นะครับ แล้วก็พยายามหาจังหวะสวนดีๆ เพราะว่าทีมเราเนี่ยถือว่ายังมีแท้งนะครับเนี่ยโอ้มาละ โอ้ฟึบฟึบนะเรียบร้อยฆ่าไปได้นะครับ โอเค ตอนนี้ damage เวทเราค่อนข้างแรงมาก โอ้ยตายละ โอ้โห ดีเลียน่าเราตายเลย ต้องใจเย็นๆนะครับ เอ่อ ป้อมกลางแตกไปแน่นอน ไม่เป็นไร ก็พยายามยื้อ ยื้อป้อม ยื้อป้อมอื่นให้ได้มากที่สุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ shutdown ไปได้ เนี่ยโอเค เริ่มตีสวนกลับมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ศัตรูตายสองนะครับ เราก็ตายสองเหมือนกัน เราพยายาม เอ่อ พยายามยื้อให้ได้มากที่สุดนะครับ รอ late game นะครับ รอ late game อย่างเดียวที่ทำให้ยอนเนี่ยเกิดนะครับ มหาเทพยอน ทั้งยอนทั้ง Teeri นะครับ ถ้าเกิด เอ่อ มันเกิดแล้วเนี่ย ผมว่าศัตรูเนี่ยยืนไม่ไหวแน่นอน ดูจาก comp ของศัตรูเนี่ยเนี่ยทั้งโอเมน โอเมน โอเมนนี่โดน โดนไปนี่แตกแน่นอนครับ เออ แล้วก็โวขาดก็เหมือนกันครับ โวขาดก็จะไม่ไม่มี damage damage ก็จะไม่ไหว อ่ะโอเคจังหวะนี้มี fight โหมันขึ้นมา ผมปุ๊บ กดนิดนึง โอเค ฆ่าได้นะครับ ลิงมา เดี๋ยวผม ผมปุ๊บ สวนกลับ โอ้โห ศัตรูโถมมาหนักนะครับ ตอนนี้ carry ของเราทั้งสองตายนะครับ carry คือตัว damage ทั้งสองคนเนี่ยไม่มีเลย โอ้โห โอเค ลากออกไป ลากออกไปเรียบร้อยนะครับนะได้มงกุฎละ โอ้โห เรายังสู้ไม่ถอยนะครับตราบใดที่ยังไม่แพ้ ตราบใดที่ยังไม่แพ้เนี่ยเราต้อง พยายามเต็มที่นะครับกันบ้าน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับสิบห้านาที God Slayer ก็เกิดแล้วด้วย ตอนนี้ carry ทั้งสองคนของเรา carry กับ roam ของเรากำลังจะเกิดแล้วนะครับ มายิงเช็คโอเคยังไม่มีอะไร มาตอนนี้ต้องหน้าที่อย่างเดียวคือกันบ้านนะครับพยายามกันบ้านให้ได้มากที่สุด โอเคศัตรูศัตรูอยู่แถวนั้นนะครับศัตรูอยู่แถวนั้น นะศัตรูพยายามเช็คเรื่อยๆนะครับเราก็อ่าเราโอ้โหโอ้โหถอยไว้ ไหวไหมไหวไหม ผมไม่ไหวนะ เอ้ย ตีลี่ตีลี่อ่ะลิงอยู่ลิงอยู่ลิงอยู่ข้างบนนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ผมโอ้ยพลาดโอ้โห ผมน่าจะรออันตินิดนึงนะครับ น่าจะดึงเชงรออันติก่อน ทีมเราตายสามนะครับศัตรูตายหนึ่ง แล้วก็เหลือแค่ล็อกซี่กับลิเลียนานะครับที่เป็นตัวกันบ้านนะครับโอ้ยดึงไม่ได้อีกตายแล้วเออเออ จริงถ้าดึงมาเมื่อกี้นิดนึงนะน่าจะพอน่าจะพอไหวนะ โอเคเราต้องหลบนิดนึงนะครับ เหนือป้อมสองทางแล้วก็คีบกลางเข้าด้วย โอ้แม่เจ้า ตอนนี้โอเมนซัดซัดป้อมเราหนักเลยหืม จับขังนะฮะ โอเค ยอนยิงยอนยิงได้โหดมากเห็นไหมลูดแป๊บเดียวเนี่ยไส้แตกเลยโอเมน โอ้คีบล่างเราก็หนักนะโอ้โห อืม carry เราโอเคยังมีตายเกิด ยังชั่วนะครับตอนนี้ นี่ป้อมเรากำลังจะแตกสามทางนะคือคือศัตรูเนี่ยถ้าเกิดเดินมาแบบสกิดป้อมนิดเดียวนี่คือแตกเลยนะฮะ โอเคมันเป็น fight น่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วนะ ศัตรูตายสองนะครับเราเรามีโอกาสชนะนะถ้าเกิดรวมกัน โอ้ยมาแล้วเรียบร้อย shutdown นะครับ โดนไป double kill โอเคศัตรูตายสี่นะครับจบบ้านได้นะ นะ โอเคมา โอ้ตอนนี้ป้อมเราแตกหมดแล้วนะแต่ว่า creep creep บนเรายังยังดันได้อยู่ เราพยายามจบดีๆนะ ต้องจบแล้วนะ เอตอนนี้สกอร์ยี่สิบแปดต่อยี่สิบแปดโอเคผมขอยิงเรียบร้อย อันนี้มี skill ulti อีกรอบนะครับ เรียบร้อยยิงไปเปี้ยง มา โอเค จบได้นะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกมนี้ครับกับ Tulen jungle นะครับที่เจอ roaming support เป็น Teeri นะครับเป็น carry pure ๆเลยนะครับ ก็เกมนี้นะครับก็ทำให้เรารู้ว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้เนี่ยเราก็มีโอกาสพลิก fight กลับมาได้ชนะได้เสมอนะครับ ขอแค่อย่าถอดใจก็พอเนาะเราก็ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ